วิวกาวว่ะ เอ๊ะ What the ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม VIP Server Rate 5 ขั้นต่ำเพียง 20 บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate 5 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank VIP จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ 5% สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ในที่สุด King Legacy ได้อัพระบบนี้เข้ามา เป็นระบบที่ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เขาจะอัพระบบนี้เข้ามาจริงๆ
ไม่จริงไม่จริงนี่มันระบบกินตังค์มันไปไม่ได้ที่แกจะทำมาโอ้โห มีกี่เลเวลไม่จะกระเชื่อ50เลเวล ฟรีได้100,000บ้าไปแล้วเกมทำ battle pass
อัปเดตเพิ่มผลใหม่ Glow Fruit
อู้ผลทองคำไอ้น้องแล้วก็ดาบใหม่2อันแล้วก็ ของใส่10อันว้าวไซบอก V2 Awaken แล้วก็ Phoenix Blade Awaken อุ้ยดาบ Big Mom Awaken ว่ะอัปเกรดอาวุธ Enchant เหรอ ที่เก็บผลไม้อันใหม่ เลเวลตันที่ 4,000 แล้วก็ quest รายวันอันใหม่แล้วก็ nerf แมกมาโดน nerf ไฟปรับใหม่ผลหิมะปรับใหม่ทรายปรับใหม่แค่บาง skill อ๋อเหรอที่เหลือก็ bug ต่างๆก็แก้ไข แล้วก็ผมไม่รู้นะครับว่าเขาจริงหรือเปล่าเมื่อกี้ผมคุยกับแอดมินมานะครับว่าพี่เบคจะไม่ได้ลงคลิปสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ผลเกมมาใหม่นะครับอาจจะใช่ไม่ใช่ผลทองครับโค้ดใหม่มีป้าพี่1 ล้านไลค์ได้10อัญมณี 2B วิซิส นี่10อัญมณีอัปเดต 4.6 เย้20 gem 2023เอาใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วเมืองอะไรอ่ะ เอ้ยโอ้โหตรงนี้นี่เองกำลังก่อสร้างนะขอเดินสำรวจนะครับ ตัวอะไร โอ้ย ไม่รู้แล้วพี่เป็นใครน้องพี่สามดาบ green zone ว่ะมีแต่เห็ดงอกเงยกันเต็มไปหมดโอ้วิ่งทะลุด้วยละแล้วก็บอสโซนใหม่ว่ะท่านผู้ชม ริว
เวลาผมตีเจ้าทะเลโทรศัพท์ผมจะแหลกสลายแล้วกั๊บ
ระเบิดเลยเหรอ
I'm about to blow.
นี่ไงโอ้ยผลทองระดับ epic เองเหรอ ชูโอเคเฮ้ย2 ล้านบวก3อัญมณี ป๊าดอ้ายไหนตึงขนาดไหนกันเชียวไฟบอยวิน
โอเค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 เท่อยู่เนี่ยไฟปรับใหม่ โอเคกลับบ้านเพิง กลับบ้านเพิงเอ๊ะเล็กนิดเดียวเอง โอเคเสาเพิง เอ้ยที่ หิ่งห้อยเพิง <laughs> มันไปช้าอย่างวะจักรพรรดิเพิงอุ้ยบลูกมันเริ่มเลย โอเคโอเคไฟปรับใหม่ แม่อ้ายก็ อุ้ย ทองสิอ้าย ที่สมัครสมาชิก เบร สามพัน ทรายโอ้ โอ้ยทรายว่ะกระสุนทรายทาแซด มันทำไมมันดูช้าช้าเนาะ สายทิ่มแทง โอเค สายดูด เหมือนเดิมอันนี้เดิมพายุทราย สายโบยบินไอ้น้องสายโบยบินไอ้พี่เดี๋ยวขอดูท่ากระสุนทรายไหมนี่เรียกกระสุนได้ด้วยเหรอไม่ใช่แบบ มันช้าแบบขัดใจวะคนดูคงเข้าใจใช่ไหมแบบมันช้าแบบจะไปแล้วนะผลทราย มันดูแบบมันไม่มีแรงอะไรเลยอ่ะมันไม่ใช่คอกโคไดเอาซะเลยอ่ะมันดูแบบมันควรเป็นจิ้งจกมากกว่ามันไม่ใช่คอกโคไดแล้วอ่ะ
พี่ครับเพื่อนผมมันติดฟรีไฟทำไงดีครับ
เกใส่มันเลยไม่ใช่ก็ดีแล้วครับที่ติดเกมครับอย่างน้อยก็ไม่ติดอะไรที่แบบมันดูแย่กว่านี้ครับก็ดีแล้วครับดาบใหม่สองเล่มก็อยู่ใน Battle Pass นั่นแหละ ไม่บอกไม่รู้นั่นเนี่ยพี่ซินเพราะไม่รู้จริงๆ ตอนนี้คะแนน Battle Pass ผมยัง เลเวล1นะครับนะเดี๋ยวจะลองตบเจ้าดูนะ EP 500นะครับเอ้ย EP ผมมี0นะฮะ เบบ ตาย โอ้ Oh my god ได้4เวล เอ้ยได้2เวล Oh my god daddy โห โห โอเคโอ้โหหนได้โอ้โหได้น้อยจังกรักว่ะจอร์ดี้เจ้าผมได้มา2เวลเองอะแล้วยิ่งแบบเวลเยอะๆมันก็ยิ่งแบบใช้ XP เยอะแล้วเจ้าแบบหลังๆอะอาจจะต้องยีเจ้าเป็น10 10ตัวเพื่อเพิ่ม1เลเวลอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น โอ้ย เนี่ย ฮะ โอเคโอเคโอเค ที่เวลาทิ้งผลแล้วไม่ติดตัวท่านผู้ชมดีละ รู้สึกโอ้เซิร์ฟ lag
ใช้สูตรพีทาโกรัสสิครับออกแน่นอน
ฮะโอ้ยผลโอ้ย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 หน่วงโอ้ยหน่วง ไอ้น้องผลทองไม่โผล่ทิ้งเลย ดูค้าง มันเอ้ยผลตกช้ามาเหลือเกินโอ้โหพิษมาเต็มหมดเลยว่ะ เอาบัตรกรค่าประสบการณ์เบทพาร์7,800นั่นมาถึงเวล4เลยเหรอ tier 2แล้วด้วยเกียร์ ง่ายผลเลิฟเดี๋ยวผมจะกินผลนี้ผลนี้ต่างหากเลยที่ฉันต้องกิน
และนี่คือชาติช่องสาว
ผลทอง ปั๊บโอเคมารีวิวผลทองกันดีกว่าฟุตพาวเวอร์โอ้หน้าตาเป็นอย่างนี้โอเคอัศจรรย์ลั่นไก่เฮ้ยขนาดนั้นเลย อุ้ยขี้โม้ ถ้ามันคุ้นๆนะหมัดมหาศาล โอ้หมัดมหาศาลสุวรรณซัดหมอบ อุ้ยมังกรทองนะท่านผู้ชม ตัวบีโซ่แห่งโชคชะตา อุ้ย เมืองทองธานีไอพี่โอ้โห อ๋อมันจะยิงไปอย่างนี้เลยเหรอ บ้าท่าโคตรเท่เลยชื่อท่า crazy crazy เอาไหมท่าแซด ยิงไปเหมือนยิงเหรียญหมัดมหาศาล หมัดพุ่งขึ้นกับพื้นสุวรรณซัดหมอบ เป็นยิงมังกรแล้วก็อันนี้โซ่แห่งโชคชะตาก็จะ อย่างนี้อีเมืองทองธานีไอพี่ เดี๋ยวเรามาใช้กระบอดดิ มันจะตึงซ้ำไหนกันเชียวเนี่ยเมืองทองธานีเนี่ย ปั๊บ เดี๋ยว ก็ทองมีแค่นี้นะครับนะผลใหม่นะครับดีละที่มีอะไรมาให้เล่นนะฮะ สลักอาวุธ หินศิลาของพวกนี้ไฮด้าดากอนออฟไอของพวกนี้ยิ่งน่าจะโคตรมีราคาเลยนะท่านผู้ชมในตลาดน่าจะแบบอัพเลยแบบ ก็นึกว่าหายังไงที่ไหนได้เอาของมาคราฟอีกทีนะครับหินที่ enchant กับดาบจะไม่ติดกับดาบแต่จะติดกับตัวเราเห็นไหมทุกครั้งที่ใช้ดาบ enchant ก็จะโผล่มาเพิ่มเติมเมื่อ trade ดาบ enchant จะไม่ติดดาบไปด้วยแต่มันจะติดกับตัวเราไปเมื่อเราใช้ดาบที่เคย enchant มันก็จะแสดงออกมาเฉพาะดาบที่ enchant นะไม่รวมกับดาบอื่นดาบอื่นก็ต้อง enchant อีกแยกอีกทีใช่ไหม เดี๋ยวลองตีเรืออยู่ว่าจะได้กี่คะแนนนะโอ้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  ตอนนี้ผมเลเวล4อยู่นะครับตอนนี้ เอาเลยอ้ายจมเรือมัน จะเอาเวล โดนอ้ายนะ โอ้ยอ้ายโดนอ้ายโดนอ้ายโดนโอ้อ้ายโอ้อ้ายดำเลย อะ2,000เองเหรอ โอ้โหเวลไปเพิ่มด้วยจะเด จะเด จะเด เรามีหางไฮด้า แล้วก็ได้มาจาก FC อีกทีแต่เราไม่ให้ฟรีๆหรอกนะจะดีต้อง ขอบคุณเรา
Yes, sir.
Yes
Yes, sir. Yes, sir.
เฮ้ยส่งว่าจะเลือนเกย์ยิ่งอีนานโอ้เป็นปอนที่สมปานปากนะหรือเปล่าวะเนี่ย ครบแล้วพี่ผมได้อะไรเปล่า อุ้ย12,000เลเวลโอ้ย12,000เลเวลอะไร12,000 EP อุ้ย โหเวล6เลยนี่ปะ ในซองหลืมนี่ปะอ่ะจริงด้วย มันโยรุอิจิจริงไหมเนี่ยโอ้ย ขอบใจนะพวก โอเคค่าเจ้า8ให้ได้4 Jesus Christ อุ้ย แก้ว1ตัว เอ้ยท่านผู้ชมมันขึ้นเวล1เปล่าวะเมื่อกี้ หรือไม่ขึ้นพี่รับ quest ยังจะบอกนะผมต้องไปรับ quest ก่อนอะนี่ฉันเพิ่งสังเกตว่าพอได้ขึ้นเรารับประกันว่าตกสุดยอดแน่ๆอ้าวเบรอยังไม่ได้รับ quest ก็นึกว่ารับ quest จากมันมาแล้ว อุ้ย ตายยังวะเนี่ยโอ้ยเจ้าเฮ้ย โอ้โหพี่ อุ้ยถ้าผมเสกเจ้าอีกตัวมันจะเป็นไฮด้าไหมท่านผู้ชม ลงทุนเสกให้เขาดีไหม แต่อีกนานกว่ามันจะจมอะไม่ทันตีท่านผู้ชมเจ้าเฮเลก็ตายไปละ <laughs> ไม่ทันว่ะไม่ทันตอกเจ้าโอ้โน
พี่ใช้ส่วนขยายอะไรหรอครับที่จอยคนได้
ทำไมผมต้องบอกพวกคุณนะครับ ไม่บอกเกโอ้ย เฮ้ยกล่องหายต่อหน้าต่อตาเลยนี่ reset เลย <laughs> ยังไม่ทันเก็บเลยพี่ Is that โปยังอยู่อีกเหรอ ฮะ ทำไมโปยังอยู่ใบฟอนไม่ได้ทำงานเหรอฮัลโหล อายุเฮียใบฟอนเลเวล1แล้วว่ะ let's go โอ้โอ้ไอ้จะตาย ไบฟอนไม่ทำงานหรือไงอ่ะ ทำไมถึงยังมีโปรอยู่อ่ะไม่เข้าใจ เอ๊ะควันให้เดา มันตีกันแล้วมันตีกันโคตรไวเลยอ่ะทันไหมเนี่ย อะไรวะน่ะทำไมมันไวจังอ่ะ โปร ตายแล้วโอ้ นี่ไงไบฟอนนะไงน้องระบบกันโปรชั้นเยี่ยมของ ประเทศโรบอกที่สองว่ะ เอ๊ะมังกร ไอ้ซีบรัดนะเก็บ มังกรร้ายมังกรมาเด้อมาได้เลยมังกร เลเวล2 let's go อุ้ย tier 3ว้าวว้าวว้าว โอ้ฟินิกว่ะ อ่ะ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  ว้า <laughs> ได้ผลสีแดงด้วย ปุ๊บวางปุ๊บ user ID ปุ๊บวางเข้าเกมปุ๊บ starting Roblox ปุ้มแล้วก็มาลุ้นเอาว่าเซิร์ฟจะเต็มหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่เต็ม yes sir เข้าไปเล่นได้ทันทีแล้วก็ขอให้แค่อย่าเจอโปรแค่นั้นแหละอย่าเจอโปรถ้าเจอโปรมันจะตายไว โอ้ยแค่มาแค่นี้ก็เลือดเหลือแค่นี้นะท่านผู้ชม โอ้ยโป เซกโหดมันเกมัน เลเวล4 let's go เกมดีเกมร้ายเกมที่เราคู่ควร <laughs> สักไหม เย้ โอเค อุ้ยอู้ โอเคโอเคโอเค 1 2 3 yes sir อู้4 Man what the fuck อะไรวะเนี่ย โอ้โหขี้ มันขี้ กระดูก แมมมอส ตัง ตังตังแล้วก็ตัง โอ้กระดูก บราอย่าบอกนะมันเป็นโปรอะเมื่อกี้เห็นผมเห็นโปรว้ามาอยู่อะ อ้าวแตกอดกินโดนโปเกเจ้าทะเลอดกินเลยบ้ามากอะเหลือจะเชื่อไบฟอนไม่ทำงานเหรอฮัลโหลมันยังมีโปรลงเหลือได้ยังไงเนี่ยฮะคนดูเขาถามเลยสิมันเกิดจากอะไร เซ็กตูดให้ดามันตึงๆ 7,000 battle pass ปุ้ง ปุ้ง ย่าว่าแล้ว tier 2มันต้องได้สีแดง จะเก็บ เวล8สักที เป็นไงสมกับที่รอคอยไหมโอ้ tier 2ว่ะ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้เด็ โอ้ย tier 2ร้ายยอดเยี่ยมดูเหมือนว่าจะยังไม่พอนะจงไปจัดการไฮด้าไม่แบบไม่มีเสียงกรุ้งกริ้งหน่อยเลยเหรอแบบ โอ้เสร็จแล้วนะอย่าลืมไปตีไฮด้าด้วยล่ะ วิว9ว่ะ เอ๊ะ What the fuck มัน drop tier 1ได้ด้วย โอ้หนยาง13อัญมณีโอ้ เอ๊ะอะไรมาเนี่ย หรือจะเชื่อเมื่อกี้ 1% โอ้ ตาย เวล10แล้ววะ ได้ tier 3มานะครับท่านผู้ชม ถือก็ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้ ว้าว what the fuck มาได้ของด้วย โอ้เฮียวนา11แล้วว่ะ โอ้โห tier 2โอ้ขนยางมาอวดดิมาอวดดิได้ผลอะไรกันมาอวดดิ เฮ้ยจอดี้เสกให้ได้อีกตัวหนึ่งให้ฉันฉันยินดีให้หางให้ได้อันหนึ่งเลยนะจอดี้นายได้สนข้อเสนอนี้หรือเปล่าจอดี้
Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Yes,
Yes, sir.
sir. Yes, sir.
Yes, sir.
โอ้ยตายโคตรไวเลย จอดี้ตายจอดี้ตาย <laughs> เฮ้ยจอดี้ตาย <laughs> <laughs> ไอ้น้องเปรี้ยวไงเปรี้ยวมีของใหม่มีของใหม่12แล้วปุ่งtier 2ผลมืด yes ว้าวครบแล้ว ครบแล้วมาเลยไอ้ เยอะมากวัตถุดิบเหมือนจะไม่พอ ผู้พัฒนาตื่นรู้เลยไอพี่ เย้ โอ้ยขนาดนี้เลยพี่ โอ้ยโอ้ยโว้โว้โว้ ดามเท่มาก quick shot <laughs> ใช้กระสุน2นัดเวลาต่อใช้ท่าหนึ่งแล้วก็ ว้าว หมดพระเจ้าที่แท้จริง อุ้ย infinity เลยเหรออุ้ยไปยิงแล้วมีกระสุนตกด้วยบ้า ลากหัว เคียวมาคีได้ไหม โป่มโป่มโป่ม โป่ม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  อุ้ย ระยะไกลว่ะ บ้ามากเรียบร้อยและตอนนี้ผมก็ได้หินเวทมนต์เทมเพสไอ้น้องอีสายฟ้า อุ้ยมีข้ออะไรด้วยแรงๆ นะว่าจะอยู่ตรงไหนนี่ไงปั๊บ แล้วก็ต้องอันนี้ใช่ไหม สลักหินเวทไอพี่เทมเพสนี่ไง เรียบร้อยรอรวม ดูดิอู้มีสายฟ้าติดปืนด้วยท่านผู้ชม จริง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 อุ้ยโคตรเท่ อุ้ยสายฟ้า อุ้ย อุ้ยถ้าโดนรัวๆมันก็ ผ่าลงมารัวๆดิโคตรตึงเลย แล้วถ้าเอกอะ แจ๋วโอ้โหถ้า damage รัวๆอย่างนี้ก็แบบ Phoenix กินชิลเลยมันก็จะผ่าลงมารัวๆนะฮะก็ดีก็ตึงดีนะฮะโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะจนถึงจบคลิปเลยนะครับก็เป็นการทำปืนแล้วก็ enchant ที่นานมากๆเลยนะครับดูดิโอ้แต่ก็เท่ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้ะเจอกันคลิปหน้าสำหรับ King Legacy อัปเดตหน้านะจ๊ะแต่ถ้ามีอะไรที่ผมเล่นมาอีกก็เดี๋ยวเอามาให้ดูก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายจ้ะ